อย่างที่หลายคนเห็นผ่านกันหน้าฟีดและหน้าไทม์ไลน์กันมาช่วงนี้นะคะ ไม่ว่าสาวก้อยอรัชพรและหนุ่มท็อปทศพล จะขยับตัวทำอะไรก็กลายเป็นประเด็นที่ทำให้แฟนคลับจับจิ้นกันสุดพลังค่ะ เพราะคู่นี้เนี่ยเป็นคู่ที่ถูกลุ้นถูกเชียร์ให้ขยับสถานะมาตลอดค่ะ จากเพื่อนให้เป็นมากกว่าเพื่อน จากคู่จิ้นเป็นคู่จริงให้ได้สักทีค่ะ ล่าสุดค่ะคุณผู้ชมค่ะมีประเด็นร้อนที่ทำให้แฟนคลับเนี่ยถึงกับต้องซูมหน้าจอกันรัวๆค่ะ เมื่อไม่นานมานี้นะคะสาวก้อยอรัชพรเนี่ยได้ให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนถึงสถานะความสัมพันธ์กับหนุ่มท็อปนะคะ หลังหลายคนกำลังจับตามองอยู่แบบไม่มีพักค่ะ โดยคำตอบของสาวก้อยนะคะ ก็ยังเป็นคำตอบที่หลายคนคุ้นเคยค่ะ ซึ่งสาวก้อยนะคะก็ได้บอกประมาณว่า ก็เป็นเพื่อนกันค่ะ ตอบแบบตรงไปตรงมานะคะ ไม่ได้ให้ความหวังเกินจริง แต่จุดที่ทำเอาแฟนคลับทั้งไทม์ไลน์แตกนะคะ ไม่ใช่คำตอบของสาวก้อยค่ะ แต่เป็นหน้าของสาวดรีมนะคะ เพื่อนสนิทที่อยู่ด้านข้าง ตอนที่สาวก้อยนะคะกำลังตอบคำถามสื่ออย่างเรียบร้อยว่าเป็นเพื่อนกัน แต่ชาวเน็ตนะคะ ก็อดจับสังเกตหน้าสาวดรีมไม่ได้ค่ะ เป็นหน้าที่แบบว่าไม่พูดก็เหมือนพูดค่ะแฟนคลับบนโลกออนไลน์นะคะ ถึงกับคอมเมนต์ว่าคำถามอยู่ที่ก้อยแต่คำตอบอยู่ที่หน้าดรีมกับนัตตี้ค่ะ เรียกได้ว่าเป็นการแซวที่โดนใจมากค่ะ เพราะหน้าของดรีมเนี่ยแหละค่ะทำให้ประเด็นยิ่งน่าสนใจขึ้นไปอีกหลายเท่าตัวเลย เดี๋ยวให้คุณผู้ชมนะคะ ไปดูคลิปและจับสังเกตโมเมนต์ตอนนั้นกันก่อนเลยค่ะ
เป็นเพื่อนกันค่ะ แล้วก็รู้สึกว่า เอออย่างที่เพื่อนๆทุกคนตอบไปเลยค่ะ ว่าหนูกับเรื่องนี้แบบชิลมากให้เวลามาก ยิ่งหนูเคยผ่านความสัมพันธ์ที่แบบ คนพอจะให้ความสนใจบ้างอะไรเงี้ยหนูยิ่งเลยรู้สึกว่าหนูวางใจไว้ที่สบายๆแล้วก็พยายามไม่ให้อะไรที่ที่เป็นความคิดของคนอื่นมากระทบกับความรู้สึกของหนู เพราะฉะนั้นก็ชิลมากๆค่ะ
อืมแต่ว่าก้อยก็ได้เสพคอมเมนต์หรือคนเข้ามา
ใช่
อะไรอย่างเงี้ยว่าเออลุ้นนู่นลุ้นนี่มันกดดันเราไหมอะ
มันต้องถึงแล้วบ้างแหละ <laughs> พี่เชื่อหนูสิมันต้องมีถึงแล้วบ้างแหละ
เออ
มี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 เห็นค่ะเพื่อนกัน
อย่าบอกอะไรกองเชียร์เราบ้าง
กองเชียร์เหรอคะ
กองเชียร์ทั้งหลายกองเชียร์ทั้งหลาย
สำหรับหนูหนูรู้สึกว่าถ้าหนูอยู่กับใครหรือทำอะไรแล้วคนเสพหนูแล้วมีความสุขหนูหนู happy อยู่แล้วแต่แค่แต่ถ้าสมมติว่าเอ้ยเขาทุกข์เราก็ไม่อยากให้เขาทุกข์ไงแต่ถ้าอันนี้คือเป็นเรื่องของการเสพเรื่องคอนเทนต์เนาะแต่ว่าถ้าเป็นชีวิตส่วนตัวหนูที่หนูจะเลือกใครเข้ามาเป็นคนข้างๆหนูในชีวิตจริงๆอ่ะก็อย่างที่บอกใช้เวลา แล้วก็ถ้าหนูชัดเจนอะไรในชีวิตเดี๋ยวพี่ๆก็เห็นกันเองค่ะแล้วตอนนี้ก็ชิวๆค่ะ
หลายคนนะคะที่ดูคลิปแล้วเนี่ยก็ได้จับสังเกตและเม้นแซวกันบอกว่า จะหาแฟนที่เพื่อนสนิททุกคนยอมรับนี่ไม่ง่ายเลยนะ พร้อมบอกอีกค่ะว่าโอเคเข้าใจแล้วหน้าดรีมบอกหมดแล้ว และคอมเมนต์นี้นะคะที่บอกว่าคำถามอยู่ที่ก้อยคำตอบอยู่ที่ดรีมนัตตี้ซึ่งแฟนๆนะคะก็เข้ามาคอมเมนต์บอกอีกค่ะว่าฉันชอบหน้านัตตี้กับดรีมมากฮอปแล้วฮอปอีกคนทั้งประเทศยังหลงรักพี่ท็อปเลย แล้วคนใกล้ตัวจะไม่หลงรักได้ไง พี่ท็อปแกน่ารักนิสัยดีมากๆ พร้อมยังคอมเมนต์บอกอีกค่ะว่าหน้าเพื่อนคือคำตอบ และยังมีแฟนๆคอมเมนต์ประมาณว่าหน้าดรีมวันนี้กับสิ่งที่การเฟยตอบสัมภาษณ์วันนั้นคือยิ้มจ้า หลายคนเข้ามาแซวนะคะว่าคำตอบอยู่ที่หน้าเพื่อนหมดแล้วพี่ลูกก้อย เม้นกันอย่างต่อเนื่องจริงๆค่ะคุณผู้ชมได้บอกว่าชัดเจนมากกว่าดูจากหน้าเพื่อนได้ พร้อมบอกอีกค่ะว่าดรีมเก็บหน้าไม่อยู่จริงๆนะฮ่าฮ่าฮ่ายังบอกอีกนะคะว่าขอบใจนะยายดรีมลาภคงไม่มีหวังละยกให้ก้อยละกันแซวกันอย่างต่อเนื่องจริงๆค่ะคุณผู้ชมค่ะหลายคนมาบอกว่าโอเคดรีม confirm ให้ลาเพื่อนกันดูหน้าเพื่อนสี่เป็นชาวบ้านหนึ่งและชาวบ้านสองแล้ว พร้อมบอกอีกค่ะว่าก้อยดูชัดเจนนะตอนนี้ยังคงเป็นเพื่อนอยู่แหละแฟนเม้นกันบอกนะคะว่านัตตี้ดรีมยิ้มเก่งมากฮอปอย่าเพิ่งเปิดตัวกำลังฟินลุ้นๆคู่นี้โคตรจะเข้ากันหลายคนสังเกตอาการของเพื่อนๆของสาวก้อยจริงๆค่ะได้บอกว่าเพื่อนจะเก็บอาการไม่ไหวแล้วครับพี่ลูกก้อยพร้อมบอกอีกค่ะว่าก้อยตอบไม่ดรีมตอบใช่และบอกอีกค่ะว่าพี่ท็อปนิสัยดีแฟนๆ นะคะได้บอกว่าโคตรจะเข้ากันและบอกว่าอยากให้ใช้เวลาเยอะๆเลยค่ะทั้งชีวิตได้เลยค่ะอยู่ดูใจกันไปจนแก่เฒ่าได้เลยนะคะและสุดท้ายก็ได้บอกว่าดูไปแล้ว แปดสิบแปด ล้านรอบค่ะสรุปแล้วนะคะในขณะที่สาวก้อยเนี่ยกำลังตอบคำถามสื่อนิ่งๆสวยๆดรีมที่ยืนอยู่ข้างๆเนี่ยก็มีสีหน้าเหมือนกำลังพยายามเก็บอารมณ์บางอย่างนะคะยิ่งแฟนๆได้มองยิ่งตีความและยิ่งทำให้ช็อตนั้นเนี่ยกลายเป็นไวรัลแบบไม่ทันตั้งตัวเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะถึงแม้สาวก้อยนะคะจะบอกว่าตอนนี้เป็นเพื่อนแต่จากโมเมนต์การมองหน้าแววตาและเคมีเวลาเจอกันของทั้งคู่นะคะรวมถึงปฏิกิริยาของเพื่อนสนิทอย่างสาวดรีมบอกเลยว่าแฟนคลับอย่างพวกเรานะคะจิ้นกันไม่ถอยแน่นอนค่ะคุณผู้ชม